พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนถึงปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ประกอบกับมีร่องฝนพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสานตอนล่าง และภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ภาคเหนือมีอากาศร้อน ท้องฟ้าปลอดโปร่ง แดดแรงในตอนกลางวัน โดยมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปางด้านตอนล่าง ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย เพชรบูรณ์ ระวังฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนท้องฟ้าปลอดโปร่งแดดแรงในตอนกลางวันโดยมีฝน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลางมีอากาศร้อนแดดแรงในตอนกลางวันโดยมีฝน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี และอยุธยา กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีอากาศร้อนแดดแรงในตอนกลางวันโดยมีฝน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากช่วงบ่ายถึงค่ำ ภาคตะวันออกมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้มีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ทะเลฝั่งอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร